ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามสัญญาเนาะ ตอนนี้แขกของเราก็มาแล้วนะ แต่เราจะมาพูดคุยกันก่อนเนาะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับน้องที่ไปทำงานอะไรช่วงไหนเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษจากงาน Wendy's Fast Food Restaurant เนาะที่นิวแฮมเชียร์ใช่ไหมนิวแฮมเชียร์หรือนิวแฮมไชร์ไม่รู้ ออกเสียงแบบอาจจะผิดนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องมาพูดคุย เพราะว่าอย่างน้องอิงแล้วก็น้องไอเนี่ยไปตั้งแต่เดือนมีนาก็คือจะเป็นช่วงสปริงของ Work and Travel นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าตอนนี้สถานการณ์ต่างๆที่อเมริกาเป็นยังไงบ้าง ไลฟ์สดเลย ใครมีคำถามที่เข้ามาดูตอนนี้เนาะ ก็ถามกันได้ เดี๋ยวจะให้น้องมาตอบคำถามที่มีอยู่ในใจนะสำหรับน้องที่แบบคาดว่าจะไปในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าไปปีหน้าหรือปีถัดๆไปนะ หลายคนกังวลเรื่องชั่วโมงงานจะมีไหมงานจะเป็นยังไงการใช้ชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันเนาะโอเค ตอนนี้พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วแน่นอน เดี๋ยวไปเชิญแขกมาก่อน นี่ ฮัลโหล ได้ยินไหม
สวัสดี
สวัสดีค่
เอ่ย
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ ไหนแนะนำตัวหน่อยเร็วสองสาว
ได้ยินค่ะ <laughs>
อายค่ะ
ค่ะอิงค่ะ
อาย อิงใช่ไหม เรียนที่ไหนกัน
ค่ะ
ตอนละตอนเราไปเราเรียนที่ไหนกันมา อยู่มหาลัยอะไรเอ่ย
เรียนไทยค่ะ
อะไรนะ พายัพ
ใช
ทำไมถึง
ค่ะเชียงใหม่ค่ะ
่
เชียงใหม่แล้วทำไมถึงเลือกไปงานเวนดี้
เพราะว่าคิดว่าคิดว่างานเวนดี้อะได้ใช้ภาษาเยอะสุดอะไรเงี้ยค่ะได้เจอผู้คน
อือหือ
ที่เป็นแบบคนกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเราพอเราเราแบบเริ่มเดินทางมีนาอย่างเงี้ยใช่ไหมพวกพี่ไปส่งที่สนามบิน จนถึงตอนเนี้ยหนูได้ทำเริ่มทำงานเวนดี้แล้วเหมือนถึงว่าตอนแรกมันปิดไป มันไม่ได้ปิด แต่หนูมีความกังวลว่าหนูไม่อยากทำงาน เพราะว่ากลัวอยากกลับไทยตอนนั้น กับตอนเนี้ยที่หนูตัดสินใจว่าตอนนี้ยังกลับไทยไม่ได้เลยกลับไปทำงานใหม่หนูมีความรู้สึกยังไงที่ได้ไปกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ก็ happy อะค่ะ สนุกดีแล้วตอนนี้ก็ก็เป็นแบบว่าเขาป้องกันดีขึ้น
ใช่ชั่วโมงงานเยอะมาก
เยอะมากกว่า เยอะมากกว่าตอนแรกที่มาอีกค่ะ
ใช่
อืมไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าทำงานอะไรบ้างที่ร้านมีวิธีป้องกันยังไงกับสถานการณ์แบบนี้
อย่างหนูหนูทำตำแหน่งเฟรนช์ฟรายค่ะเป็น fry station ก็จะแบบทอดเฟรนช์ฟรายทอดนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาทำงานก็ใส่แมสต้องใส่ถุงมือถุงมือคือเปลี่ยนบ่อยมาก
อืม
ล้างมือบ่อยมาก
ใช่
ค่ะหนูหนูทำอะไรนะแฮมเบอร์เกอร์ค่ะที่นี่ก็เขาเรียกแบบแซนด์วิชอะไรเงี้ยค่ะเออก็ทำมีแบบเมนูเยอะมากแบบให้จำอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกๆก็ไม่ค่อยได้ค่ะหลังๆมาก็ก็เริ่มเริ่มเซียนแล้วค่ะ <laughs> เริ่มทำได้แล้ว
เริ่มเซียนอืมแล้วแบบ
ค่ะแล้ว
เพื่อนร่วมงานเป็นยังไงที่นี่นายจ้างเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
nice nice มาก
นายจ้างก็ก็ไม่ไม่เชิงดุค่ะเขาก็แค่อยากให้เราทำแบบเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้เพราะมันเป็นฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ยค่ะเราตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยได้เขาก็ช่วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาช่วยทำคืออย่างแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยจะจะต้องมีคนช่วยช่วยทำอะค่ะบางครั้งอะไรเงี้ยค่ะบางครั้งก็ทำเองก็
ใช่
อืม
ก็รีบมากค่ะก็สนุกดี
ใช่ค่ะ อย่างอย่างเวลาทำผิดอย่างเงี้ยในถ้าเราพูดขอโทษอะไรเงี้ยค่ะนายจ้างก็จะแบบไม่ต้องขอโทษเรามาเพื่อเรียนรู้มันอะไรเงี้ยค่ะ
แบบว่าแบบดีคือเขาดีมาก
ใช่
เพื่อนร่วมงานก็ดีมากค่ะนี่แบบว่าถ้าสมมติว่าไม่มีรถกลับหรือว่าบัสหมดอะไรเงี้ยก็เขาขอเขาไปส่งได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ใจดีในทุกคนเลยค่ะ เมืองเมืองที่นี่ก็ดีทุกคนเลยค่ะ
nice nice ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ก้าวขึ้นบัสอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบคนที่นี่น่ารักดีอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างอะไรนะวันแรกที่เรากลับไปทำงานนะคะคือแบบพนักงานนะคือเข้ามาก่อนเลยที่เรากลับไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะเขา
ใช่แบบ
nice มาก
แบบคิดถึงเราอะไรเงี้ยค่ะเขาแบบแบบว่าเขาก็ก็คือเหมือนก็ดีกับเราอะไรเงี้ยค่ะดีมากดีทุกคนทุกคนก็แบบว่าอยากให้อยู่ต่ออะไรเงี้ยอยากให้ทำงานต่อ
ใช่
อืม
ก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วแบบตอนเนี้ยที่ร้านอ่ะเป็น drive thru อย่างเดียวหรือว่านั่งกินที่ร้านได้ด้วยหรือว่าซื้อเราต้องแบบ take home เท่านั้น
drive thru อย่างเดียวค่ะ
ได้ครูอย่างเดียวค่ะ
drive thru อย่างเดียวเราก็ไม่มีโอกาสใช้แบบรับออเดอร์ไหมใช้ headphone อะไรอย่างงี้ไหมที่แบบหรือเราไม่ใช่คนรับออเดอร์
ฟังอย่างเดียวค่ะตอนตอนนี้ยังฟังอย่างเดียวค่ะ
ยังฟังอย่างเดียวว่าเขาสั่งอะไรมา
ใช่ค่ะฟังอย่างเดียวคือเหมือนว่าเราฟังอย่างเดียวแล้วถ้าสมมุติว่าอย่างสั่งแฮมเบอร์เกอร์หรือสั่งอะไรนะเฟรนช์ฟรายเงี้ยเราจะรู้ก่อนมันทำให้เราได้เตรียมตัวก่อนก่อนทำอะไรเงี้ยค่ะเตรียมตัวก่อนที่เขาจะมาถึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็รีบอะไรเงี้ยค่ะก็ก็
ค่ะ
อืม
ก็ได้ฟังอยู่แบบบางคำก็ฟังออกบางคำก็ฟังไม่ออกก็สนุกดีค่ะสนุกดี
โอเคแล้วชั่วโมงงานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ที่เราบอกว่าได้เยอะกว่าเดิมก่อนก่อนหน้านี้เราได้กันเท่าไหร่แล้วพอหลังที่เรากลับไปทำงานเพิ่งกลับไปทำงานได้ประมาณสองอาทิตย์ไหมประมาณสองสามอาทิตย์
โอ้เยอะมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออชั่วโมงงานมันแตกต่างกันยังไง
ก่อนก่อนที่จะหยุดไปคือทำวันละแบบบางวันทำสี่ชั่วโมงก็โดนไล่กลับอาทิตย์หนึ่งทำแค่แบบสี่วันอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เชิงโดนไล่กลับเหมือนเขาก็แบบมันไม่มีงานให้ทำเพราะว่าแบบว่าเขามันไม่มีคนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยให้กลับอะไรเงี้ยค่ะแล้วและได้ทำแค่สี่สี่สี่วันต่ออาทิตย์ตอนแรกที่มาเนี่ยค่ะแล้ว
ใช่
อือหือ
พอพอกลับมาทำเนี่ยได้ทำห้าวันต่ออาทิตย์แล้วแบบว่าชั่วโมงงานแบบ
วันละสิบชั่วโมง
เกือบเจ็ดขึ้นนะคะประมาณหกเจ็ดชั่วโมงขึ้น
อืม
ก็ได้ทำเยอะค่ะแล้วแบบเหมือนช่วงนี้แบบมันได้คูณสองด้วยเนาะ
คูณสอง
เหมือน
ได้โบนัส
ไม่เชิงคูณสองจากจาก
มี
rate สิบสองเป็น rate สิบสี่อะไรเงี้ยค่ะต่อชั่วโมงเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยแบบว่ามีกำลังใจทำงานเยอะขึ้น
แฮปปี้
นั่นสิทีเนี้ยพอถึงเวลากลับจะไม่อยากกลับกันหรือเปล่าอ่าแล้วที่นี้เวลาเวลาไปทำงานไปกันยังไงหลายคนสงสัยว่าพักที่ไหนเราเดินทางในเมืองเนี่ยที่นู่นเขาใส่แมสกันไหมฝรั่งหลายๆคนในเมืองอ่ะ
ใช่ค่ะก็ ไม่ต้องไปหาจ็อบสองเลยค่ะ ตอนแรกมาไม่ใส่เลยค่ะไม่ไม่ค่อยมีใครใส่แต่ตอนนี้คือใส่ทุกคนเลยค่ะทุกคนใส่
อืม ทุกคนใส่
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้แบบต้องนั่งบัสหรือว่ามีใครไปส่ง
เกือบทุกคน อ๋อ
ก็จะ
แล้วแต่
ใช่แล้วแต่บางวันอย่างถ้าเสาร์อาทิตย์ไม่มีบัสก็จะมีคุณลุงหรือว่าพี่ๆที่บ้านไปส่งค่ะ
ก็คือตอนนี้อาศัยอยู่กับน้าพิมพ์
อืม
น้าพิมพ์เป็นบ้านน้าพิมพ์
ค่ะเป็นเป็นคนแบบว่าคนไทยที่อยู่อเมริกาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะก็แบบว่าก็ดีค่ะแกใจดีมากแกช่วยเหลือทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะคือตอนตอนตอนแรกมาเนี่ยเราเราแต่เราต้องศึกษาพวกบัตรพวกอะไรเองนะคะก็โหลดแอปง่ายๆค่ะดูง่ายๆอยู่แต่ว่าบัสเนี่ยจะต้องเดินไปจากที่นี่ประมาณยี่สิบนาทีค่ะแต่ยี่สิบนาทีมันมันไม่นานเลยมันแป๊บเดียวเนี่ยค่ะ
มันแป๊บเดียวแล้วเราแบบแล้วในเมืองอย่างเงี้ยเออในเมืองมีอะไรแบบเที่ยวไหมให้เที่ยวไหมพี่ก็เห็นเราลงรูปอยู่นะว่าแบบไปทะเลสาบไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วหรือตอนนี้แบบทุกคนไม่ค่อยออกมาใช้ชีวิตหรือทุกคนแบบอยู่ในบ้าน
มันแบบ ค่ะ
ไม่
ไม่ค่ะที่นี่ปกติเลยค่ะปกติ
ปกติ ค่ะ
ปกติ
เลยปกติแต่ว่าใส่แมสอะไรเงี้ยค่ะคือตอนแรกมาเนี่ยคือใช้ชีวิตปกติแต่ไม่ใส่แมสแล้วก็ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ทิ้งช่วงห่างแล้วแบบ
อืม
ใช่
อย่างเวลาเข้าห้างเนี้ยก็ก็ไม่มีเหมือนแว็บที่แบบเอาไว้เอาไว้เช็ดอะไรเงี้ยค่ะตอนเนี้ยมีมีแล้วค่ะก็แบบทุกคนเริ่มแบบว่า
อือฮึ
ใช่
มากขึ้น
เขาป้องกันดีค่ะดีมาก
เราเราอย่างหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยเราแบบหาซื้อได้ไหมหรือว่าเราเตรียมไปตั้งแต่ที่ไทย
หนูเตรียมมา
เราเตรียมมาค่ะเราเตรียมมาตั้งแต่ที่ไทยแต่ว่าพอกลับมากลับไปทำงานเขาอ่ะมีแมสให้วันละ
หนึ่งชิ้นใช่
หนึ่งอันหนึ่งชิ้นค่ะต่อคนอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็ก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ
งานห้างชิ้นต่อคน โอเค
คือคือดีมากค่ะหมายถึงว่าแบบว่า Wendy ก็ดีอะไรเงี้ยค่ะสนุกดีค่ะ
อืม แล้วแบบความรู้สึกเราอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันก็แบบสถานการณ์มันก็ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่เนาะมันก็ยังแบบดีไปในทางที่ดีขึ้นแต่ทีนี้ว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับสถานการณ์แบบนี้บ้างเรากลัวไหมหรือว่าเราไม่กลัวแล้วหรือยังแบบกังวลอยู่เวลาออกไปทำงานทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็กังวลอยู่
ตอนตอนแรกกลัวกลัวมากใช่ค่ะแต่พอทำงานไปแล้วแบบที่นี่เขาก็ป้องกันดีแบบมากๆเลยอะค่ะ
คือเหมือนว่าทุกคนก็แบบแบบว่าดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
คือหมายถึงว่าทุกคนก็ใส่แมสมากขึ้นก็อุ่นใจขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอย่างอย่างนี่พกเราสองคนพกเจลล้างมือตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมพอเราไปไหนก็อุ่น
ใช่
เวลาแบบขึ้นบัสอะไรเงี้ยก็ก็ก็จะ
อืม
ใช้จะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะใช้ตลอด ใช่ค่ะเตรียมเตรียมมาที่นี่มีแมสขายนะคะแต่ก็แพงอยู่แพงอะค่ะแพง
แพงมาก
ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อยากรู้ว่าเท่าไหร่พอรู้ราคาไหม
สิบสิบชิ้นเก้าเหรียญวันนั้นเจอเก้าจุดเก้าเก้าจุดเก้า
สิบ
อืม
เหรียญ
โอเค
ก็ก็แพงอยู่อะค่ะ
แล้ว อืม แล้วแบบถ้าคิดว่าแบบคุ้มไหมที่แบบตัดสินใจไปแล้วแบบเจอสถานการณ์เราไม่ได้ตัดสินใจกลับแบบว่าตอนนั้นที่อยากกลับแล้วแบบพอกลับไม่ได้ประเทศไทยแบบปิดประเทศเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วตัดสินใจว่าเออไปทำงานดีกว่าอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าตอนนี้หนูแบบดีใจไหมหนูตัดสินใจแบบนี้
ตกแบบสามสิบ
ค่ะดีใจคุ้ม
ค่ะ ดีใจ
ดีใจอืม
คุ้มดีค่ะก็เหมือนว่าหยุดไปเกือบเดือนเลยอะค่ะ
โอเค
ใช่
แล้วแบบว่าพอกลับมาทำก็ happy ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
ทุกคนก็แบบว่าดีกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ต้องเครียดอะไรอะค่ะก็ก็สนุกดี
ขนาดเป็นไดฟ์ทรูยังยุ่งขนาดนี้ยุ่งมาก
ยุ่งมากยุ่งมากๆเลยค่ะแบบเหนื่อยจนแบบว่า <laughs> ก็เหนื่อยอะค่ะแต่คือมันก็คุ้ม
อืม
มันก็คุ้มดีค่ะ
โอเค
คุ้มกับเงินนะ
เนี่ยเพื่อนเพื่อนกำลังดูอยู่ประมาณยี่สิบหกคนเนี่ยใครมีคำถามอยากจะถามน้องอิงกับน้องอายไหมคะแบบอยากจะแบบมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้ให้น้องเขาตอบน้องมีใครสงสัยอะไรไหมแบบฟังมามามาฟังน้องอิงน้องอายแบบว่าพูดคุยด้วยนะวันเนี้ยอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบเออมันก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมีเพื่อนเดินทางไปเหมือนกันเออเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่าจะบอกว่ามาอยู่นี่คือแบบว่า
อ้วน
น้ำหนักขึ้นห้ากิโลค่ะ
<laughs> น้ำหนักขึ้นอาหารอร่อยถูกไหม
ห้ากิโลเลยค่ะ จาก จากสี่สิบเอ็ดอะค่ะพี่รู้คือแบบว่าโอ้โหสุดมากตอนนี้สี่สิบหกแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลับเดี๋ยวก็ลดเราต้องเดินอาจจะต้องแบบออกกำลังกายในการเดินไปทำงานแล้วพี่ถามนิดนึงว่าแบบอย่างเวนดี้อย่างเงี้ยหนูไปทำงานใช่ไหมหลายๆคนอยากรู้ว่าแบบนอกจากแบบเขามีแมสให้วันละแบบหนึ่งอัน
แบบว่างงมาก
แล้วพวกสวัสดิการอื่นๆที่ให้พนักงานอ่ะเขาแบบมีมื้ออาหารให้ฟรีไหม discount เรื่องอาหารอะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีอาหารค่ะ วันละมื้อ
มือละไม่เกินแปดเหรียญค่ะไม่
อืม
ใช่
รวม tax นะคะ
แล้วส่วนใหญ่เรากินอะไรกัน
หมายถึงว่า แปดเหรียญนี่
เมนูไหนที่แบบเวนดี้แนะนำพี่พี่เคยไปกินแล้วพี่ชอบอะไรเขาเรียกอะไรอะที่มันเป็นแบบโฟสป่ะที่มันเป็น milk กับช็อกโกแลตอะที่มันปั่นๆอะเออใช่
โฟตี้ ใช่ค่ะโฟตี้ โฟตี้
เออ
กินตลอดค่ะกินเกือบทุกวัน <laughs> กินกันกินได้เลยแบบว่า
นั่นไงเหตุผลที่น้ำหนักขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ากินโฟสตี้
ใช่
อืม
เขาแบบเขาเขาบอกว่าเราเราเราเป็นพนักงานที่นั่นเรามีสิทธิ์กินอะไรเงี้ยค่ะคือเขาคือคือเขา
<chuckles>
nice มากเขาบอกว่าอยากกินอะไรก็กินเลยอะไรเงี้ยค่ะแบบว่า
ใช่ค่ะ
กินอะไรก็กินเลย
กินน้ำ กินได้ตลอด
กินน้ำกินได้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
เราอย่างกะเวลาเนี่ยอ่าที่หนูเข้าเนี่ยมันมีกะเช้ากลางวันกลางคืนส่วนใหญ่เราได้กะทำงานกะบ่ายเหรอ ถึงเลิกดึกใช่ไหมอย่างอันนี้ก็เลิกงานสามทุ่มอืม
มันสลับกันนะคะ มันสลับกันอย่างอย่างวันจันทร์หนูได้สิบเอ็ดโมงถึง ถึงสามทุ่มค่ะวันอังคารได้แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะวันแล้วก็วันพุธหยุดพฤหัสสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยได้สามโมงถึงสี่ทุ่มค่ะแต่
อืม
อือฮึ
คือหมายถึงว่าแบบว่า
อืม
ก็ก็ก็ขากันไปของไอก็มี
หนูได้ สิบเอ็ด โมงถึง สามทุ่ม ทุกวันค่ะ
อืมโอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่เปลี่ยนเลย
เค
คนทำแฮมเบอร์เกอร์แบบแบบน้อยนิดหน่อย <laughs> ก็เลยแบบว่าต้องตื่นเช้าตอนเช้าอะเหมือนจะไม่มีคนแต่ก็มีอะค่ะก็มีเยอะอยู่คนมากิน breakfast อะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีเนาะก็ ยังแบบเป็นแบบว่าทุกคนยัง กินฟาสต์ฟู้ดอยู่เนาะถูกไหม
ใช่ค่ะโอ้โห
กินค่ะ
แล้ว
กินเยอะมากแล้วแบบ สั่งทีคือสั่งเยอะมากแบบแฮมเบอร์เกอร์คือแบบว่า แบบคือไม่มีเกือบไม่คือทุกคนที่มาจอดต้องสั่งอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่นิ่งคือเหมือนว่าได้ทำงานแบบจริงจังอะไรเงี้ยค่ะ
ทำจนต้องอยาก
แล้วเราถ้าสมมติว่าอย่าง อย่างแบบพอเลิกงานแล้วอย่างเงี้ยหนูแอบแวะไปไหนกันไหมแบบห้างเฮิ่งร้านเลินอื่นๆแบบเขาเปิดกันหรือยังในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแบบ พอเสร็จงานปุ๊บต้องแวะอันนี้เพื่อไปซื้อของนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ค่ะเอ่อตอนนี้ห้างเริ่มกลับมาเปิดแล้วค่ะ ก็ชื่ออะไรนะโคเหรอน่าจะ
โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วก็มี
อืม
Walmart อยู่ตรงข้ามค่ะ
วอลมาร์ทอยู่ตรงข้ามเวนดี้เลยก็คือเดินไปได้
วอร์ม
ใช่
แล้วก็มี
อืม
Walgreens
ที เจ Maxx
ที เจ Maxx คืออยู่ละแวกเดียวกันหมดเลยอะค่ะ
Walgreens
เราเดินไปได้เลย
ก็คือตรงนั้นก็จะแบบ
นี่เดินเดินอย่างเดียว
รวมๆหลายๆร้านพอเสร็จแล้วทำงานเสร็จก็เดินไปได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่แต่ถ้าเลิกดึกก็ก็ไม่เดินไปอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมก็กลับเลย
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ ก็มีของให้ช็อปเยอะอยู่นะคะ
แล้ว
<chuckles>
เราแบบว่ามีอะไรจะแนะนำแบบเตรียมตัวยังไงไหมสำหรับเพื่อนที่แบบกำลังจะเดินทาง
ให้ซื้อ
หรือแบบน้องๆปีหน้าที่เขาสนใจแบบงานฟาสต์ฟู้ดเวนดี้อะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัว
มีอะไรแบบจะแนะนำนิดนึงนิดหน่อยไหม
เวนดี้เหรอคะเวนดี้งานเออ
งาน
งานก็หนักอยู่ค่ะงานหนักอยู่หนักเลยแต่ว่าสนุกค่ะ
หนัก
ถ้าทำถ้ามาแรกๆเนี่ยจะแบบว่าจะเครียดแต่ว่า
ใช่
พอพอเซียนแล้วก็จะสนุกเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็ได้ใช้ภาษาจริงจังคือเหมือนว่าได้ใช้ได้คุยกับ กับ
กับเพื่อนร่วมงานเนี่ย
พนักงานกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะคือทุกคนดีแบบดีจริงๆค่ะแบบ nice มาก แบบว่า แบบใจดีอะค่ะคือไม่แบบว่าไม่มีอะไรก็ถามได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ขอความช่วยเหลือได้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างเมืองที่เราอยู่เนี่ยก็แบบว่า ก็ดีอะหมายถึงว่า
เป็นเป็นเมืองที่ปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลอดภัยมาก
ที่สำคัญก็คือช้อปปิ้งก็คือไม่มี tax อะไรเงี้ยค่ะคือแบบดี
ใช่ค่ะ
อืม
มาก เมืองนี้คือสงบสุขแล้วแบบ
สายช็อปเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ คือทุกคือถึงขั้นแบบจอดรถไม่ต้องล็อกรถก็ได้อะไรเงี้ยค่ะคือแบบว่าแบบคือปลอดภัย
อืมแล้วก็
ปลอดภัยจริง
แล้วก็มาอยู่บ้านนะพิมพ์ ไม่ต้องคิดถึงอาหารไทยเลยค่ะ กินก็กินทุกอย่าง
ๆจริง
กินทุกวัน
วันนี้ก็เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวไปเมื่อวานก็กินขนมจีนน้ำยาอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าแบบ คือได้กินส้มตำอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องกลัวคิดถึงเลย
อืมโอเค
ก็สนุกดีค่ะสนุกดี
โอเค
นั่งบัสก็สนุกดีค่ะเปิดเปิดโลก
<chuckles> ใช่
อืม
สนุกค่ะ
แล้วแบบ เตรียมควรเตรียมตัวยังไง
ใช้เงินก็ไม่เยอะนะคะอยู่นี่
ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ
<chuckles>
ไม่ค่อยใช้
มีโอกาส ได้ตามไปช่วงซัมเมอร์ มีแบบ แนะนำยังไงได้บ้างให้เพื่อนๆที่กำลังแบบ ดูอยู่ตอนนี้สิบเก้าคนที่คิดว่าเอออยากไปอยากไป
Summer
กำลังรออยู่
Summer ร้อน
ซัมเมอร์
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมาก
ร้อนแบบร้อนมากคือตอนเนี่ยตอนแรกที่มาเนี่ยยังหนาวอยู่ยังยังหิมะตกอยู่เลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
หิมะตกแล้วแบบว่าแบบ คือหนาวเสื้อกันหนาวมาเยอะมากสรุปตอนนี้ไม่ได้ใช้เลยค่ะแบบว่าได้ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่
ซื้อเสื้อใหม่ทุกวัน
เพราะว่าร้อนร้อนนะคะเริ่มร้อนละ ก็ต้อง
แต่ช่วงที่สปริงมันก็ยังอากาศแบบเย็นๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม ต่ำสุดกี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
องศาที่เราเคยเจอ
ลบ
ลบ
ลบ ลบสาม
ลบสาม
ค่ะ ประมาณ ลบสาม
นี่เนี่ย <laughs> เชียร์ลบสามเออก็แสดงว่าหนาวจริงใครไปช่วงสปริงก็จะได้แบบปะทะอากาศหนาวใครจะไปช่วงซัมเมอร์ก็อากาศอาจจะแบบไม่ได้ร้อนขนาดเมืองไทยใช่ไหมมันก็ยังแบบอุ่นๆอะไรแบบนี้
ใช่ ค่ะ
เออโอเค
ร้อนอยู่ค่ะร้อนอยู่แต่ว่าสปริงสปริงอ่ะได้เจอหิมะด้วย
ร้อนแบบ อืม
ถ้ามาสปริงจะได้เจอหิมะแล้วก็
<chuckles>
แล้วก็ได้อยู่ช่วงร้อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
คือหมายถึงว่าก็ก็ร้อนอยู่ตอนนี้ก็ร้อนแสบค่ะก็ต้องก็ไม่แสบขนาดนั้นต้องก็ใส่ใส่กันแดดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคคือ
คือตอนนี้เขาก็เริ่มโชว์แบบว่าเริ่มแต่งตัว
คือออกจากบ้านก็
ใช่ happy
จะเต็มกันแล้ว summer กันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็น summer fashion อะไรเงี้ยสายเดี่ยวอะไรเงี้ยถูกไหมเออเอวลอย
ใช่
เริ่มเริ่มแบบใส่ใส่เดี่ยวกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลิศอยู่ <chuckles> ที่นี่เสื้อผ้าแบบน่ารักเยอะมากของของก็แบบ
อืม เนี่ย
ไม่ต้องเตรียมมาเยอะค่ะเสื้อผ้ามาซื้อเอา
มาซื้อเอาเพราะว่าอย่างเราทำงานห้าวันก็คือเครื่องแบบอยู่แล้วใช่ไหมห้าวัน
น่าซื้อ ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ชุดก็จะไม่ค่อยได้แบบว่าเออใส่ตอนแบบไปเที่ยวมีโอกาสได้ไปเที่ยวแล้วแบบ
เครื่องแบบอยู่แล้ว
มีเราได้ไปไหนมาแล้วบ้างอ่ะ ใกล้ๆอ่ะ
ใกล้ๆ คือพอดีว่ารู้จักกับ อะไรนะแบบน้าพิมพ์อะไรเงี้ยค่ะน้าพิมพ์ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยค่ะแล้ว
ไปช่วยเขา
ไปช่วยนะพิมพ์ตอนที่หยุดไปอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้รู้จักพี่ๆเชฟอะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนก็สนิทกันเขาก็พาไปเที่ยวที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะเขาก็พาไปเที่ยวทะเลสาบอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ร้าน
ก็สนุกดีค่ะ
เออนาพิมพ์ก็พาไปเที่ยวทะเลแฮมป์ตัน
น้าพิมพาไปเที่ยวทะเล
ใช่
แฮมตันบีชค่ะ ตอนนั้นก็ไปก็ยังแบบไม่มีคนไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แต่ก็ทุกคนก็เหมือนออกมาใช้ชีวิตแบบแบบกันแล้วอะค่ะแบบว่า
ปกติ
วิ่งบ้างปั่นจักรยานบ้างเอาหมามาเดินเล่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะคือแบบว่าตอนนี้คือปกติเลยค่ะ
อืมปกติ
ใช้ชีวิตปกติ
ปกติมาก
โอ โอเคก็พูดคุยกันมาพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวจะให้น้องๆไปพักผ่อนพรุ่งนี้ทำงานหรือเปล่า
ทำค่ะ
ทำทำ
ทำเดี๋ยวน้องๆก็ต้องแบบไป
ทำ
ให้เวลาน้องๆได้พักผ่อนนะคะสำหรับคนที่ดูอยู่สิบหกคนเนาะถ้าสมมติว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามมาหลังไมค์ได้นะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆจะส่งคำถามไปให้แล้วก็ให้ น้องตอบมาเลยกันนะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะน้องอิงน้องอายนะที่มาพูดคุยกันรอให้แบบว่ามีจังหวะเวลานะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมีเพื่อนๆอีกอย่างเพื่อนๆไซออนเรามีเพื่อนอยู่ไซออนถูกไหม
ค่ะ
ใช
ใช่
เพื่อนๆไม่
่
ค่ะ
สามารถไลฟ์ได้เพราะว่าอินเทอร์เน็ตนะคะไม่ได้เป็นใจ พี่ก็เลยเดี๋ยวจะมีแบบคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ดูว่าแบบเออเพื่อนเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประเทศเลยเนาะคนละฟากฝั่งนะจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยแบบว่าจะได้มาดูว่าแต่ละแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแต่ละรัฐอะมันจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะช่วงนี้โอเคขอบคุณมากแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
สองสาว
ค่ะ
เดี๋ยวเหลือเวลาอีกประมาณกี่เดือนนะ สองเดือนไม่ถึงเดือนเดือนนิดๆเดือนนิดๆที่แบบจะได้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ก็สู้ให้สุดไปเลยนะคะ
สองค่ะเกือบสอง
เนาะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่ไทยโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายจ้า